สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน Up to you วันนี้ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่โรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ จังหวัดพังงาเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านประยูรรัตนเสนีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา รักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดงานค่ะ โดยมีท่านนายแพทย์อุทัยจินดาพลประธานสาขาสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับท่านนายแพทย์ไพศาลเกื้ออรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงาและทีมงานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะ สำหรับจังหวัดพังงาเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ในนามของชาวสาธารณสุขจังหวัดพังงา
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากผู้อาวุโสของบ้านเมือง เป็นผู้ที่เคยทรงคุณูปประโยชน์กับบ้านเมืองตลอดมา เพราะฉะนั้นการที่เลือกใช้บริการเลือกใช้สถานที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้มีโอกาสได้ดูแล ให้ทุกท่านได้สามารถมาเสวนากันเพื่อหาหนทางในการสร้างสุขให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งมีคำกล่าวว่า ถ้าจะดูเส้นชัยของสังคมก็ให้ดูที่ผู้สูงอายุ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะวันนี้ท่านได้ให้เกียรติจังหวัดพังงามาเยี่ยมเยือนจังหวัดพังงาท่านมองภาพรวมงานส่งเสริมสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับจังหวัดพังงานะครับ ได้ดำเนินการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชน ได้อย่างดียิ่งนะครับโดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัย
ค่ะ ค่ะ
คือตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอนก็ว่าได้นะโดยเฉพาะงานที่โดดเด่นผมคิดว่าเป็นงานการเป็นจังหวัดต้นแบบในการดูแลผู้สูงอายุ
ท่านคะในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเมืองของจังหวัดพังงา ผู้สูงอายุของจังหวัดพังงามีความสุขจริงตามที่เขาจัดลำดับแล้วหรือยังคะ
ครับขอบคุณครับ อย่างที่จังหวัดพังงาเราได้รับการจัดลำดับเป็นจังหวัดที่มีความสุขอันดับ2ของประเทศเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ ถือว่าไม่ผิดพลาดไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความที่ว่าจังหวัดพังงาของเราเนี่ยื
อืมค่ะ ค่ะ อ ม
มีความที่ว่ามีธรรมชาติที่สวยงามมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
เราโชคดีที่ว่าเรามีผู้นำที่เกี่ยวกับ ผู้นำชุมชนที่
ค่ะ
ของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับที่เก่งๆหลายท่าน
อืม
ของเราอย่างที่ผมเรียนไม่น้อยหน้านะครับอายุเฉลี่ยของเราเนี่ย79
ค่ะ
ปี 81 ปีนะครับของจังหวัดื
อ ม
พังงาของเรา
ค่ะ
นะครับมีการดูแลกันอย่างดี นะฮะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะคุณหมอในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพคนหนึ่งของประเทศไทยคุณหมอคิดว่าสังคมไทยในปัจจุบันที่เป็นอยู่ค่ะ ได้เตรียมความพร้อมเพื่อจะรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วหรือยังคะ
ในโลกนี้ประเทศต่างๆไม่มีกฎหมายเรื่องผู้สูงอายุนะมีประเทศไทยเนี่ยมี พระราชบัญญัติผู้สูงอายุ
อืม
แล้วมีแผนผู้สูงอายุมีกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ค่ะ
ดังนั้นระบบเกี่ยวกับผู้สูงอายุในประเทศไทยเดินทางมาค่อนข้างจะดีการทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยในประเทศไทย ผมว่าอยู่ในระดับกลางๆพอไปได้ไม่ตกแล้วก็ไม่ดีเลย
คุณหมอคะท่านอยากฝากอะไรถึงลูกหลานและเยาวชนในแต่ละครอบครัวและชุมชนได้บ้างคะ
ครับ สังคมไทยมีประเพณีดีงามนะครับ
ค่ะ
เราให้ความเคารพแล้วก็เอาใจผู้สูงอายุเนี่ยมาช้านาน
ค่ะ
เราต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ เราอย่ามองผู้สูงอายุเนี่ยว่าเป็นภาระของสังคม
ชมรมสาขาที่อยู่ในความดูแลของ
คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะเราจะเห็นว่าผู้ที่เข้าร่วมประชุมมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุแล้วนะคะ
สาขาจังหวัด 311 ชมรมตอนนี้เพิ่มขึ้น
เรายังได้เห็นภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือร่วมใจกันจัดโครงการดีๆในวันนี้ค่ะ
34 ชมรมจากที่เราทำ กิจกรรมโครงการที่ 1 และโครงการที่
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณ
2 คาดว่า จะมีสมาชิก ชมรมที่อยู่ในเครือข่ายจังหวัด
UP
ประมาณ 400 กว่าชมรม
to you วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
จากโครงการที่ตามมาของโครงการนี้
Up to you.